ครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมาสอน การดึงแขนท่ากบนะครับแล้วก็ การหายใจท่ากบนะครับก็จะเป็นในจังหวะปิดแล้วก็จังหวะเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในจังหวะปิดก่อนนะครับจังหวะปิดนะครับขั้นแรกนะครับเราก็จะยื่นมือ เหยียดมือตรงไปด้านหน้านะครับ จากนั้นนะครับนำมือสองข้างเนี่ยครับมาประกบกันครับโดยให้แขนเนี่ยนะครับออกใน ช่วงระหว่างหูเราเนี่ยครับช่วงหูเรานี่นะครับ ครับจากนั้นนะครับก้มหน้าครับ
นี่คือจังหวะที่หนึ่งนะครับ <coughs> จังหวะที่สองครับ
พลิกฝ่ามือพลิกฝ่ามือนะครับ ให้ชิดติดกัน
จากนั้นนะครับงอข้อมือเล็กน้อยครับ
เหมือนท่าประมาณ จาพนมอะไรประมาณนี้ครับนักเรียน
ครับพอจากนั้นนะครับจังหวะที่สามนะครับให้พุ้ยน้ำหรือว่าดึงมือเข้าหาตัวนะครับ
อย่างนี้นะครับ ประมาณ ศอกนะครับจะตั้งฉากแขนนะครับจะเอียงประมาณสี่สิบห้าองศาประมาณนี้ครับ จังหวะที่สี่นะครับจังหวะที่สี่ก็คือ นำมือมาเป็นท่าเทพนมครับแต่ท่าเทพนมจะทำอย่างนี้ถูกไหมครับแต่อันนี้จะเป็นท่าเทพนมครับแต่เราจะนำมือ คือพุ่งไปด้านหน้าอย่างเงี้ยครับคือให้ตั้งฉากระหว่างลำตัวเรา อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบนึงนะครับ จังหวะที่หนึ่ง
สอง สาม
สี่ ครับเดี๋ยวเรามาดูจังหวะ ในการเปิดจังหวะนะครับเมื่อกี้จะเป็นการปิดจังหวะอันนี้จะเป็นการเปิดจังหวะนะครับการเปิดจังหวะครับ ครับ พอเราได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ การหายใจของเราการหายใจของเราใช่ไหมครับ
จังหวะจังหวะแรกเนี่ยครับเราก้มหน้าถูกไหมครับ จังหวะที่สอง สาม
สี่พอจังหวะที่สี่ครับเราจะเงยหน้าขึ้นมาเพื่อ เอาอากาศเข้าไป ข้างในนะครับก็คือเราจะหายใจเข้าฮึบ อย่างนี้นะครับฮึบ พอจังหวะที่หนึ่งใหม่ครับเราก็
ปล่อยลมครับ
ปล่อยลมออก ปล่อยลมออกทางทางปากครับก็คือให้ลงน้ำไปเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับข้างต้น